เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี แถวแถวถนนที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น คนในพื้นที่จะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งที่เล่ากันมาว่า มีพนักงานหญิงคนหนึ่งหลังจากเลิกงานในช่วงเย็น เธอคนนี้ก็ได้ก้าวเท้าลงจากรถของบริษัท ซึ่งแฟนหนุ่มก็รออยู่อีกฟากหนึ่งของถนน เธอจึงเดินข้ามไปหาแฟนหนุ่มโดยที่ไม่ได้มองรถบนถนนให้ดีเสียก่อน ปรากฏว่า มีรถกระบะพุ่งชนเข้าที่ลำตัวอย่างจัง จนลำตัวท่อนบนบิดกลับหลัง ปกติคุณโน้ตเป็นคนจังหวัดอ่างทอง แต่ได้เดินทางไปเที่ยวงานประจำปีที่จัดขึ้นในจังหวัดสุพรรณบุรี ไปกันทั้งหมดประมาณ 6 คน นั่งอัดกันไปในรถกระบะคันเดียว ไปถึงงานประมาณช่วงเย็นๆ ทุกคนเดินเที่ยวงานกัน จนย่างเข้า5 ทุ่มเศษๆจึงได้ชวนกันกลับ คุณโน้ตค่อยๆขับรถออกมาจากงาน ถนนไม่ได้ใหญ่มากนัก และไฟข้างทางก็มีอยู่แค่ระยะห่างๆ จนมาถึงโค้งแห่งหนึ่ง ซึ่งมีศาลไม้เก่าๆอยู่หลังหนึ่ง และต้นไม้ที่ลำต้นค่อนข้างใหญ่ แผ่กิ่งปกคลุมไปทั่วบริเวณ ผุดขึ้นมาฉากหลังทำให้โค้งแห่งนี้ดูน่ากลัวพิกลนัก คุณโน้ตขับเข้าโค้งปกติ แต่นึกยังไงไม่ทราบ ถึงเล่าเรื่องผู้หญิงที่โดนรถชนจนตัวบิดให้กับเพื่อนๆในรถฟัง เฮ้ยนี่ ได้ยินเรื่องเล่ามา เขาว่าตรงนี้มันมีคนตายแบบนี้ คุณโน้ตขับรถไปตามทางมืดๆ โดยที่เล่าเรื่องของผู้หญิงคนนั้นไปด้วย แม้ว่าเวลานี้ยังไม่ดึกมากนัก แต่ถนนกลับโล่งจนผิดปกติ ไม่มีผู้ร่วมขับรถสวนมาแม้แต่คันเดียว สองข้างทางเป็นทุ่งนาโล่งเตียน มืดตึ๊บ มีต้นไม้ขึ้นเป็นช่วงๆ จังหวะนั้นสายตาของคุณโน้ตก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนก้มหน้าอยู่ในมุมมืดข้างทาง ลักษณะผมยาว ใส่ชุดคล้ายพนักงานโรงงาน แขนทั้งสองข้างลู่ลงแนบลำตัว คุณโน้ตไม่ได้สนใจมากนัก เพียงแค่พูดพึมพำออกมาเบาๆว่า ผู้หญิงที่ไหนมายืนอยู่คนเดียวมืดๆ คุณโน้ตขับรถไปตามทางปกติด้วยความเร็วเหยียบ120เลยทีเดียว จังหวะนั้นเองคุณโน้ตก็เหลือบมองไปที่กระจกมองหลัง ภาพในกระจกปรากฏให้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในมุมมืดข้างทางเมื่อสักครู่กำลังเดินตามหลังรถมาอย่างช้าๆ แต่ที่ทำให้คุณโน้ตต้องขนลุกไปทั้งตัว ทั้งๆที่รถขับอยู่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เธอคนนั้นกลับเดินตามหลังรถมาได้ แถมยังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนแทบจะเอื้อมมือจับกระบะอยู่แล้ว คุณโน้ตตกใจกลัวจึงรีบเร่งความเร็วรถขึ้นไปอีก เพื่อต้องการจะหนีอะไรบางอย่างที่กำลังตามหลังมาอย่างติดๆ จนเหมือนจะทิ้งห่างออกมาได้พอสมควร แต่คุณโน้ตก็ต้องสะดุ้งจนตัวเกร็ง เพราะจากที่เธอค่อยๆเดินตามหลังรถอยู่กลางถนน แต่อยู่ๆเธอก็ออกตัววิ่งเต็มที่จนใกล้กระบะเข้ามาเรื่อยๆ คุณโน้ตหันไปมองเพื่อนที่นั่งอยู่ภายในรถ ก็พอจะเดาออกว่าเพื่อนก็คงจะเห็นเหมือนเหมือนกัน เพราะทุกคนนั่งตัวสั่นก้มหน้านิ่ง ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว ถนนในเวลานั้นเงียบสนิท มีไฟทางสีส้มส่องสว่างอยู่เป็นช่วงๆ ในระยะห่างๆกัน คุณโน้ตคิดในใจว่า นี่มันนานแค่ไหนแล้ว ที่ไม่เห็นผู้ร่วมทางคนอื่นๆขับรถสวนมาบ้างเลย พยายามแข็งใจขับรถต่อไปเรื่อยๆด้วยตัวที่สั่น มีบางครั้งที่เหลือบมองไปที่กระจกส่องหลัง เพื่อจะดูว่าเธอคนนั้นวิ่งตามมาข้างหลังรถหรือไม่ หรือว่าเธอคนนั้นได้กระโดดขึ้นมาอยู่ที่ท้ายรถกระบะแล้ว พลันสายตามองเห็นแสงไฟจากรถข้างหน้าคันหนึ่งที่ขับตามหลังอยู่ไม่ไกล แสงไฟของรถคันที่อยู่ข้างหลังสาดส่องกระทบกับลำตัวของเธอคนนั้นทำให้คุณโน้ตถึงกับช็อกกับภาพที่เห็นจนร้องเฮ้ยออกมาดังๆ ภาพที่คุณโน้ตเห็นก็คือลำตัวช่วงบนของเธอคนนั้นหันมาทางคุณโน้ตแบบผิดปกติ แต่ช่วงเอวลงไปจนถึงเท้ากลับหันไปด้านหลังกำลังวิ่งแบบกลับหลังตามมาติดๆใบหน้าซีดเหมือนไม่มีเลือดไปเลี้ยง ลูกตาดำโตเป็นไข่เป็ดจนแทบจะถลนออกมานอกเบ้า สะแยะยิ้มกว้างเห็นฟันขาวเรียงเป็นซี่ เป็นภาพที่น่าขนลุกขนพอง ที่คุณโน้ตเคยพบเจอมา คุณโน้ตอยากจะเรียกให้เพื่อนในรถหันหลังกลับไปมองสิ่งประหลาดที่วิ่งตามหลังรถอยู่ แม้จะรู้แล้วว่าเพื่อนก็คงจะเห็นเหมือนเหมือนกัน แต่ก็อยากจะคลายความหวาดกลัวที่มีอยู่จุกอกออกไปบ้างสักนิดก็ยังดี คุณโน้ตพยายามจะพูดออกมา แต่ก็ทำได้เพียงอ้าปากเท่านั้น ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมาจากลำคอ อาจเป็นเพราะกำลังอยู่ในอาการช็อกสุดขีด ได้แต่ประคับประคองรถไปบนถนนเรื่อยๆ สักพักหนึ่งรถคันที่ขับตามหลังมาก็ฉีกออกขวา แล้วพุ่งแซงขึ้นข้างหน้าด้วยความเร็ว คุณโน้ตพยายามเหยียบตาม แต่กลับตามไม่ทัน เหมือนผู้ร่วมทางคันนั้นเหยียบหนีอะไรบางอย่าง จนแสงไฟท้ายรถสีแดงหายลับตาไปในความมืดเบื้องหน้า ไม่นานคุณโน้ตก็ขับผ่านศาลไม้เก่าๆหลังหนึ่งที่มีต้นไม้ใหญ่เป็นฉากคุณโน้ตตาเบิกโพลงทันทีเพราะมั่นใจว่าตนเองได้ขับรถผ่านจุดนี้มาแล้วแน่ๆนั่นเท่ากับว่าตอนนี้กำลังขับรถเวียนอยู่ที่เดิมโดยมีอะไรบางอย่างไล่กวดตามหลังมาติดๆคุณโน้ตพยายามกลั้นใจไม่มองที่กระจกหลังเพื่อที่จะได้มีสมาธิในการประคับประคองรถอย่างเต็มที่แต่ลูกกระตาเจ้ากรรมมันไม่ยอมเชื่อฟังคอยแต่เหลือบไปมองที่กระจกส่องหลังอยู่เรื่อยจนมันทำให้คุณโน้ตได้เห็นหน้าขาวซีดของผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งและลำตัวบิดเบี้ยวผิดมนุษย์มนาวิ่งตามหลังรถมาอย่างติดๆบางทีก็ทิ้งห่างออกไปสักระยะแต่เธอคนนั้นก็จะเร่งความเร็วกลับมาจ่ออยู่ที่ท้ายรถทุกครั้งไปจนคุณโน้ตคิดว่าไม่ไหวแล้วจึงพยายามสวดมนต์ในใจจนเหมือนว่าจะหลุดออกมาจากเส้นนั้นได้เธอคนนั้นค่อยๆชะลอฝีเท้าลงเรื่อยๆจนหยุดยืนก้มหน้านิ่งอยู่กลางถนนคุณโน้ตรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกแต่ก็ยังไม่หายจากอาการหวาดผวาทุกคนในรถได้แต่นั่งเงียบมาตลอดทางคุณโน้ตไล่ส่งเพื่อนทุกคนจนถึงบ้านแล้วตัวเองก็ขับรถกลับเข้าบ้านคืนนั้นไม่มีใครหลับลงเพราะทุกคนต่างประชุมสายพูดคุยกับสิ่งที่ประสบพบเจอมาทั้งคืนวันต่อมาด้วยความสงสัยต่อสิ่งที่พบเจอมาทุกคนจึงตัดสินใจไปที่นั่นอีกครั้งโดยเข้าไปเที่ยวในงานก่อนแล้วขับรถออกมาจากงานประมาณ 4 ทุ่มซึ่งก็เจอเธอคนนั้นอีกเหมือนเดิมจะต่างก็ตรงที่ว่าคราวนี้เธอวิ่งโผล่มาจากข้างทางแล้วก็วิ่งคู่ไปกับรถเธอหันมามองภายในรถตลอดเวลาที่วิ่งไปด้วย แล้วก็แสยะยิ้มให้กับทุกคนในรถมีบางจังหวะที่เธอพยายามจะเปิดประตูรถแต่โชคดีที่ประตูมันล็อกไว้ก่อนทั้งๆที่คุณโน้ตเร่งความเร็วจนเกือบจะ140เสียงลมพัดผ่านกระจกดังอื้ออึนจนเหมือนมีอาการหูอื้อ แต่กลับมีเสียงเคาะ ดังอยู่รอบๆรถถนนวันนี้เหมือนจะมืดและเงียบยิ่งกว่าเมื่อวานไฟข้างทางทุกดวงมืดสนิทเหมือนมันจะพร้อมใจกันนัดแนะจะไม่ทำงานเอาดื้อๆไร้ผู้ร่วมทางคันอื่นทำให้เห็นแค่เพียงแค่เห็นลูกกระตาสีดำแสยะยิ้มเห็นฟันสีขาวและใบหน้าซีดๆวิ่งชิดติดอยู่ข้างๆตัวรถจนเพื่อนคนหนึ่งในรถร้องไห้แล้วพูดออกมาด้วยเสียงสั่นๆไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ลบหลู่แล้วผมขอโทษผมขอโทษตัวคุณโน้ตเองก็แทบจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันเพราะตั้งใจแค่จะมาพิสูจน์เล่นๆไม่คิดว่าเธอจะมาให้เห็นจริงๆ แถมครั้งนี้ ยังน่ากลัวกว่าเดิมตรงที่เธอวิ่งมาข้างๆรถให้เห็นแบบจะจะแม้ว่าตอนนั้นสติสตังของคุณโน้ตแทบจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แต่ก็ต้องฝืนพยายามควบคุมสติให้อยู่ เพื่อที่จะขับรถกลับบ้านให้ได้ จนสักพักก็ทิ้งห่างออกไป เพราะเธอคนนั้นค่อยๆชะลอฝีเท้าลงแล้วยืนก้มหน้านิ่งเหมือนเดิม คุณโน้ตขับรถไปได้สักพักหนึ่งก็เหลือบเห็นวัดแห่งหนึ่งอยู่ริมทาง จึงหักเลี้ยวเข้าวัดทันที หลวงพ่อก็เดินมาจากกุฏิแล้วถามพวกคุณโน้ตว่ามีธุระอะไรกันหรือเปล่า คุณโน้ตจึงเล่าเรื่องที่พบมาให้ท่านฟัง ท่านก็พูดกับคุณโน้ตว่า พวกโยมนึกยังไงจึงไปลองดีกัน คราวหน้าคราวหลังถ้าเล่นแบบนี้อีก อาตมาคงช่วยไม่ได้อีกแล้วนะ ท่านพูดจบก็จัดแจงทำพิธีบังสกุลเป็นให้ โดยเอาผ้าขาวมาคลุมจนเวลาล่วงเลยทุกคนก็พากันกลับบ้าน จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้คุณโน้ตประสาทเสียไม่กล้าขับรถไปอีกนาน และเพื่อนคนที่ร้องไห้ในรถก็กลายเป็นเหมือนคนเสียศูนย์ สติสตังไม่เหมือนเดิม ชอบพูดชอบเพ้ออยู่คนเดียว บางครั้งก็บอกกับคุณโน้ตว่า มีผู้หญิงเอวหักเดินตัวบิดตามอยู่ตลอดเวลา พอคุณโน้ตได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเสียวสันหลังว่าคุณโน้ตพยายามถามว่าเขาตามหลังใคร แต่เพื่อนก็ได้แต่หัวเราะแล้วหันไปพูดคนเดียว จึงไม่อาจรู้ได้แน่ว่าเธอกำลังตามเพื่อนหรือตัวเองกันแน่ และนี่คือเรื่อง